สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวตอนนี้อยู่ที่ประตูท่าแพท่านผู้ชม ประตูท่าแพด้านโน้นนะ แต่ตอนนี้ก็มีจัดไฟประดับ ของ Merry Christmas and Happy New Year ท่านผู้ชม เนี่ยมีต้นคริสต์มาสแล้วก็มี ซันตาคลอสเนาะ ก็เลยมีโอกาสก็เลยจะถ่าย บรรยากาศไฟแสงสีที่ เชียงใหม่ให้ทุกท่านได้ชม หลังจากที่ ตาต้าพาเที่ยวหลับ ไปหลับในห้องยาวเพิ่งจะตื่น ขึ้นมานี่ประมาณ4 ทุ่มกว่า หลับตั้งแต่4 โมงเย็น หลับตั้งแต่4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มกว่า หลับไม่รู้เรื่องเลย แบบว่า เพลียจัดมากเพิ่งจะตื่นก็เลยว่า เขามีประดับไฟก็เลยอยากจะ ถ่ายบรรยากาศเอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูนะว่า บางท่านที่ยังไม่เคยมาเชียงใหม่เนาะจะได้รู้ว่าเนี่ยเชียงใหม่เขาจะประดับประดาประมาณนี้นะ จุดของมันก็คืออยู่ที่ประตูท่าแพนะท่านผู้ชม ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ แล้วก็มีร้านค้าขายของที่เป็น รถพ่วงอะเนาะท่านผู้ชมก็ยังมีเยอะอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศ ที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับที่ทุกท่านที่ไม่ได้มาก็ดูในคลิปของตาต้าพาเที่ยวได้นะครับ เชิญเลยครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเลขเนาะ2026 เพราะปีคริสตศักราช2026นะท่านผู้ชม บรรยากาศ บริเวณตอนนี้ก็จะเป็น ระฆังเนาะ ระฆังหรือเบลนั่นเองท่านผู้ชมระฆังก็จะจัดออกโทนสีเขียวสีแดงที่ มีความหมายถึง วันคริสต์มาสเนาะ Merry Christmas and Happy New Year คริสต์มาสสวยงาม อันนี้ต้นดอกคริสต์มาสนะ สีแดงๆมีกวางด้วยมีกวางด้วยเดี๋ยวพาไปดูกวาง พาไปดูกวาง นี่ กวางทองกวางทองนี่มีหลายตัว กวางทองมีหลายตัวมีพ่อแม่ลูก <laughs> ตอนนี้ดึกแล้วนะ4 ทุ่มกว่านั้นท่านผู้ชมแต่คนยังเยอะอยู่ คือไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ก็เราก็สามารถมาถ่ายรูปได้ โรงแรมนั้นจะเป็นโรงแรมเอ็ม ที่ครั้งที่แล้วมาถ่ายมา ที่มาพักเที่ยวนี้เขาบอกว่าโรงแรมก็เต็ม ตาต้าก็เลยมาถ่ายมาพักโรงแรมนี้แทน โรงแรมอิมเนี่ยครับ อิมโฮเทล ตาต้าพักอยู่ตรงนี้นะอิมโฮเทล เนี่ยตรงข้ามกันเลย ถ้าไปถามโรงแรมนั้นไม่เปิดไม่มีเราก็มาโรงแรมนี้ แต่พอดีวันนี้เดิน เข้าไปด้านหลังของโรงแรม มันจะเป็นซอกเป็นซอยเนาะ ก็เลยลองไปถามราคาที่พักดูเขาบอกว่า 500 บาทก็มีนะ แต่ที่ Tatarr พักนี้จะเป็น อิมโฮเทลนี่ 1,300 1,300นี่ไม่รวมค่าอาหารเช้านะ แต่ถ้ารวมค่าอาหารเช้าด้วยก็จะเป็น ห้องละ 1,500 ทีนี้รู้แล้วด้านหลังมันจะมี โรงแรมแต่คล้ายๆว่า ราคาถูกแต่ว่าอาจจะ ห้องไม่ใหญ่ น้องก็บอกห้องไม่ใหญ่นะพี่บอกไม่เป็นไรขอให้มีที่นอนก็พอ เดี๋ยวมาเที่ยวหลังจะลอง เดี๋ยวมาเที่ยวหลังจะลอง ห้องนี้ดูห้องเล็กๆดู แต่ว่า ราคาไม่สูงมาก ประมาณ 500ท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดหน้ามาก็ จะมาลองราคาถูกดูว่า เป็นยังไง ว่าถูกใจไหมถ้าถูกใจก็เที่ยวต่อไปก็อยากจะมาพักโรงแรมที่ราคาสัก 400-500 บาทเนาะแต่ถ้าไม่ถูกใจก็อาจจะมาพัก 1,000 กว่าบาทเหมือนเดิม <laughs> เราเลือกได้เราเลือกได้ Merry Christmas and Happy New Year ลูกค้าต่างชาติก็สนุกสนานกัน เดี๋ยวด้านนู้นก็จะมีเป็นเหมือน ไม่แน่ใจว่าเป็นพระเยซูหรือเปล่านะ จะถ่ายให้ดู เดี๋ยวท่านผู้ชม นู่น เหมือนเป็น พระเยซูมีปีกบินมาอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็สวยงามไปอีกแบบ ตรงนี้เป็นถนนเดินไปไม่ได้ เพราะว่ามัน ทางช่องทางเดินที่เป็น ให้คนเดินอ่ะแคบมาก ก็เลยว่าจะไม่เดินไปก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้ท่านผู้ชม เนี่ยครับถ่ายดูประมาณนี้ ไฟแสงสีของจังหวัดเชียงใหม่ก็ ประดับประดาได้สวยงาม อากาศตอนนี้ก็ ถามว่าหนาวไหมก็ไม่ถึงกับหนาว แต่ก็ ออกเย็นๆนิดนึง เย็นๆนิดนึงแต่ตอนคืนถามว่าหนาวไหมก็ร้อน <laughs> อากาศก็ยังเหมือนอยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละ แต่กลางคืนก็ยังมีลมมีอะไรเย็นๆเข้ามาบ้าง ก็คือทำให้ได้สัมผัสอากาศหนาวบ้างเนาะ ประมาณนั้นท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาต้าพาเที่ยวนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆในวันปีใหม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ Merry Christmas and Happy New Year.